สวัสดีครับพ้อกับผมนะครับช่องเคนตะ Channel นะครับผมมื้อนี้นะครับเคนตะสิพามาเบิงนะครับ โคกหนองนานะครับของเคนตะเองเคนตะเฮ็ดมานะครับเฮ็ดมาเรื่อยๆนะครับค่อยๆปลูกนะครับค่อยๆปลูกนะครับกับพอดีนะครับเคนตะไปเห็นนะครับเห็นในช่อง ใน YouTube นะครับตอนนี้กำลังเป็นกระแสบอกว่าโคกหนองนานะครับผมอย่าหาทำนะครับแต่ว่าของเคนตานี่เคนตาคิดว่านะครับโคกหนองนานี่สำหรับเฮานะครับผมสำหรับเคนตาผู้ใดที่มีพื้นที่เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ได้ขุดโคกหนองนาไปแล้วเรียบร้อยนะครับเคนตาคิดว่า ถ้านะครับถ้ามีเวลานะครับหรือ ถ้าคิดจะปรับปรุงนะครับเคนตาคิดว่าเหมาะที่จะทำควรที่จะทำไว้นะครับผมเพื่อให้มันเป็น โครงสร้างพื้นฐานนะครับ ในการดำรงชีวิตเฮาในอนาคตนะครับแล้วก็เพื่อตัวเองด้วยแล้วก็เพื่อลูกหลานของเฮานำนะครับอันนี้เป็นโคกหนองนาของเคนตะเดี๋ยวเบิ่งไปนำนะครับผม เป็นหยังถึงว่าต้องรีบหาทำนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับต้นไม้นะครับผมต้นไม้นี่มันโตมันบ่ได้ดังใจนะครับบ่แม่นว่าปลูกแล้วมันสิได้กินเลยนะครับมันต้องใช้เวลานะครับผมแล้วก็การดูแลนะครับเฮาดูแลคือลูกน้อยนี่ละเอาง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับการปลูกต้นไม้นะครับผม แล้วก็สองนะครับผม การที่เฮาเฮ็ดโคกหนองนานี่นะครับผมมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าจั่งใดนะครับ มันสิเป็นแหล่งวัตถุดิบชั้นดีเลยนะครับให้กับ พวกเฮาเองนะครับหมายถึงกับตัวเราเองที่ทำโคกหนองนานะครับเพราะว่าหยังนะครับเพราะว่านะครับผมถ้านะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนว่า ถ้าใครนะครับผม เฮาบ่ได้เล็ง หรือว่ามีวิสัยทัศน์ในการสร้างเพื่ออนาคตไว้จั่งซี้มันก็สิบ่ได้เดะครับผมเพราะว่าตอนนี้เฮาโอเคเฮายังเฮ็ดงานแบบเฮาอยากไปเฮ็ดงานกรุงเทพก็ได้นะครับผมอยากไปไสก็ได้อยู่แต่พอสักมื้อหนึ่งเฮาแก่ตัวลงนะครับบัดนี้เฮาก็สิหาเงินบ่ได้คือเก่านะครับอันนี้ต้องข้อที่เฮาต้องคิดเลยนะครับผมสำหรับของเคนตะเนี่ยเคนตะคิดว่านะครับเฮาสิหาเงินบ่ได้คือเก่าเงินที่เคยหาได้นะครับมันก็สิร่อยหรอลงนะครับบัดนี้พอเงินมันบ่มีรายได้เด้เงินมันก็สิบ่เต็มกระเป๋าคือเก่านะครับขนาดว่าหาอยู่ทุกมื้อก็ยังบ่มีนะครับผมดังนั้นนะครับพอเฮาปลูกไว้แล้วนะครับเฮาก็ดูแลนะครับดูแลไปนำนะครับผมสำหรับผู้ใดที่เขาขุดที่ขุดโคกหนองนาแล้วนะครับก็บ่ต้องตกใจเคนตาว่าหาเฮาปรับปรุงนะครับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนี่นะครับผมมันน่าสิดีขึ้นได้นะครับสำหรับผู้ใดที่ ขุดพื้นที่ไปแล้วนะครับเพราะว่า เฮ็ดจั่งใดนะครับผมมันก็เกิดปัญหาแล้วเนาะอย่างที่เห็นว่าโอ๊ยมันบ่ประสบผลสำเร็จเด้เราต้องไปเฮ็ดอย่างอื่นแต่ว่านะครับเราก็ต้องมองอีกในมุมหนึ่งว่า ถ้านะครับผม ถ้าเฮาเฮ็ดสำเร็จขึ้นมาล่ะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการหนึ่งนะครับผม สำหรับผู้ใดนะครับ อันนี้เป็นโคกหนองนาของเคนตะเด้ ของจริงนะครับผม เฮ็ดมา 7 ปี 8 ปีนะครับ ค่อยๆทำนะครับ จากต้นทุนที่ไม่มีต้นทุนนะครับ หมายถึงว่าเป็นหยังคือว่าบ่มีต้นทุนนะครับ ไม่มีเงินสักบาทตอนแรกนะครับ ก็ค่อยๆเฮ็ดมานะครับ สระตัวนี้ก็ขุดมาจาก ธ.ก.ส. 2,500 บาทนะครับ ต้องเห็นเลยนะครับว่าตัวนี้ก็คือสระที่ขุดแล้ว อันนี้ตอนนี้นะครับ เคนตะมองว่ายิ่งเป็นการดีนะครับผม สำหรับผู้ใดที่ขุด เขาเอิ้นหยังก่อ เฮ็ดเข้าในโครงการโคกหนองนา แม่เห็นเขาหลายๆคน บางคนก็เข้าโครงการเนาะ บางคนก็ไม่ได้เข้าโครงการ แต่ก็มาปรับเฮ็ดเป็นโคกหนองนานะครับ ก็เกิดปัญหาอย่างที่เคนตะเว้านะครับ ดังนั้นนะครับผม วิธีการแก้ไขเลยนะครับผม เคนตะว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนี่แหละ คือสิเป็นสิ่งที่สิสามารถแก้ไขได้นะครับ โอเค ปัญหาที่หลายๆคนกังวลก็คือรายได้มาจากไสนะครับผม อันนี้มันบ่ประสบผลสำเร็จนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่านะครับผม การเฮ็ดโคกหนองนาก็หรือว่าเกษตรกรเนี่ยก็เหมือนกับอาชีพอื่นๆนะครับผม มันต้องใช้ความอดทนนะครับผม ในการทำนะครับ แล้วบอกว่า เอ้า ต้องใช้ความอดทน แล้วเฮาสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจั่งใด ทั้งๆที่เฮามีรายจ่ายนะครับ เข้ามาทุกมื้อนะครับผม นี่นะครับผม ดังนั้นนะครับผม สิ่งที่นะครับผม ที่ทุกคนวิตกกังวลอยู่นะครับ บ่ว่าหลายๆคนเลยนะครับ ก็สามารถที่จะพลิกนะครับ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ คือเคนตะว่านั่นแหละครับ เฮาก็หนึ่ง เฮาก็เฮ็ดไปนำนะครับ ทำไปด้วยนะครับผม แล้วก็ค่อยๆเฮ็ดมานะครับ ปลูกหยังนะครับ เฮาก็ต้องปลูกนะครับ เพราะว่าเฮามีแหล่งน้ำแล้ว คือเคนตะเว้าสำหรับคนที่เขาเฮ็ดโคกหนองนาเนาะ เท่าที่เคนตะเบิ่งนะ แหล่งน้ำก็ค่อนข้างที่จะพอเพียงอยู่เด้ สำหรับบางคนนะครับ แต่บางที่นะครับ ด้วยพื้นที่มันไม่เอื้ออำนวยก็อาจสิแห้งก็แม่นอยู่นะครับ เก็บน้ำไม่ได้นี่นะครับผม แล้วที่นี่นะครับ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะครับผม เฮาก็ต้องปลูกพืชระยะที่แบบว่าให้ผลผลิตเร็วนะครับผม ให้ผลผลิตที่เร็วนะครับผม เป็นจั่งใดผลผลิตเร็วหนึ่งนะครับผม กล้วยนะครับ กล้วยก็บ่เกินปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งก็นี่ก็ได้ขายแล้วนะครับผม อย่างที่เคนตะเฮ็ดนี่นะครับ เท่าที่เคนตะเฮ็ดเบิ่งนะครับ กล้วยนะครับผม แล้วก็มีหยังมะขามเทศนะครับ นี่นะครับผม คือมะขามเทศนี่ก็โตเร็วนะครับ สิเห็นว่านะครับ แป๊บเดียวนะครับ อันต้นเดียวนี่เคนตะขายได้ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต้นเดียวนี่เด้ แล้วก็มันก็โตเร็วนำ ให้ผลผลิตเร็วกว่าพืชชนิดอื่นนะครับผม แล้วก็มีหลายๆอย่างนะครับ บ่ว่าสิเป็นหวายนะครับ หวายนะครับผม หวายก็คือกันนะครับ ในการที่จะให้ผลผลิตนะครับ สิเห็นว่านะครับ นี่นะครับผม ถ้าเฮาเฮ็ดได้แล้วนะครับ นี่ก็ถือว่า ถามว่าสร้างรายได้ได้ไหม เคนตะคิดว่ามันได้นะครับผม เป็นหยังจั่งว่าได้นะครับ เฮาก็เริ่มนะครับในการทำนะครับผม ค่อยๆเฮ็ดไป เลี้ยงปลาแหน่นะครับผม เลี้ยงไก่แหน่ เห็นคอกไก่บ่ครับ เลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงมากแล้วก็โอ้ย ซื้อแต่หัวอาหาร บ่แม่นนะครับผม เฮาก็พอเฮาให้ข้าวปกตินะครับ ด้วยพื้นบ้านเลยนะครับ เลี้ยงไก่บ้านนะครับผม หรือว่าไก่ไข่นะครับผม เฮาก็ปล่อยนะครับ ล้อมดีๆนะครับ กันเรื่องหมานะครับ อันนี้โตปัญหาเลยคือหมาแล้วก็อีกา อันนี้นะครับ มีสองปัญหาสำหรับผู้เลี้ยงไก่นะครับผม สำหรับเฮาก็ปล่อยนะครับ ให้แค่ตอนข้าวแค่ตอนเช้าครั้งเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าตอนเย็น หรือว่าสิให้สองครั้งก็ได้ในการที่เฮาเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันไปหากินตามธรรมชาติจั่งซี้แหละครับผม อ้วนแล้วก็เนื้อก็แซ่บกว่าที่เฮาเลี้ยงหัวอาหารอีกนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับ สำหรับเคนตะเฮ็ดเบิ่งแล้วนะครับผม นี่นะครับผม สำหรับตัวของโคกหนองนานะครับ ปลูกพืชนะครับผม ถามว่าเอาความรวยบ่ ต้องถามก่อนนะครับว่าเฮ็ดอาชีพใดแน่ที่มันสิรวยนะครับ อันนี้ก็คือหลายๆคนบอกว่า โอ้ย เฮ็ดโคกหนองนาแล้วมันบ่รวย เพิ่นว่า ถ้าต้องถามก่อน ทุกมื้อนี้เจ้ารวยบ่ <laughs> ต้องถามจั่งซี้นะครับผม เจ้าทุกมื้อนี้เจ้ารวยหรือยัง ที่เจ้าคิดว่าเจ้าสิไปเฮ็ดอาชีพอื่นนะครับ ดังนั้นนะครับ ทุกอาชีพนะครับ สามารถสร้างความมั่งคั่ง ต้องบอกว่าจั่งซั้น แต่ถามว่าร่ำรวยไหม เคนตะก็บ่รู้ว่าขอบเขตของคำว่าร่ำรวยนี้ต้องมีประมาณไหนนะครับผม ดังนั้นนะครับ การที่เฮามีความมั่งคั่ง มีพออยู่พอกินนะครับ พออยู่พอกินนี่บ่ได้บอกว่าขัดสนเด้ หมายถึงว่าเฮามีกิน อยากกินยามใดก็ได้กินนะครับ อยากซื้อหยังก็ได้ซื้อนะครับผม อันนี้ล่ะ อยากไปหยังก็ได้ไป นี่ล่ะคือคำว่า มีพออยู่พอกินสำหรับเคนตะนะครับผม หมู่ไปเที่ยวก็จะได้ไปเที่ยวคือหมู่นะครับผม มีเวลาพักผ่อนนะครับผม อันนี้ก็คือข้อดีนะครับสำหรับโคกหนองนาเลยนะครับ สำหรับที่เคนตะเฮ็ดอยู่นะครับ อันนี้คือพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ที่เคนตะเฮ็ดแต่ก่อนน่ะ เคนตะเฮ็ดข้าวหมดเลยนะครับ 10 ปีนะครับ 10 ไร่ บ่แม่น 10 ปีนะครับ 10 ไร่นะครับ เคนตะก็ขยายออกเรื่อยๆนะครับผม ขยายออกมาเรื่อยๆนะครับ อย่างบ่ได้นะครับ ขับรถมานะครับ ขับรถมาเฮ็ดโคกหนองนานะครับ กลับไปนะครับ ขับรถกลับไปก็ได้ 100 นะครับผม อย่างต่ำเลยนี่นะครับผม บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ มาเก็บมะเขือพวงแหน่ บัก สะเดาแหน่ แม่นหยังแหน่นะครับ มันหลายอย่างนะครับผม แล้วก็ขิงข่าตะไคร้แม่นหยังมันหลายแหมครับผม เฮาก็เอาไป เอาไปนี่เฮาบ่ได้บอกว่าไปโพสต์ขายคือเขานะครับผม คือเขาสั่งมานะครับ แค่ขายในหมู่บ้านนะครับว่า เอ้า มื้อนี้เอากล้วยมาให้แหน่นะครับผม มื้อนี้เอาปีมาให้แหน่ มื้อนี้เอาผักขอกผักแคมาให้แหน่นะครับ ดังนั้นในการปลูกเฮาต้องปลูกทุกอย่าง อันนี้น้องแนะนำนะครับเนาะ อย่าเฮ็ดเป็นพืชเชิงเดี่ยวนะครับ แล้วก็ปลูกให้พอขาย แต่ไม่ให้มันเยอะเกินไปนะครับผม อย่างต้นหมากนี่ครับ มะขามหวานนี่นะครับผม มะขามหวานที่เคนตาปลูกไว้นี่นะครับ เราก็จะปลูกเยอะมากนะครับ เอาอย่างต่ำนี่ เอาแค่เก้าต้น ห้าต้นนี่ก็พอแล้วนะครับผม ปลูกไม่ต้องปลูกเยอะนะครับ ขายส่ำนี้ก็ได้แล้วนะครับผม แล้วก็ไปขายอย่างอื่นนะครับผม อันนี้ก็คือสวนนะครับที่เคนตาเฮ็ดนะครับผม เฮาก็ไปขายอย่างอื่นนำนะครับ อันนี้คือโคกหนองนาเลยนะครับผม ที่เป็นนั่นอยู่นะครับผม ที่พากันเว้าว่า โอ้ย โคกหนองนาเฮ็ดแล้ว อย่าหาทำ เพิ่นว่า แต่เคนตาคิดแตกต่างนะครับ ทำไมต้องรีบทำนะครับผม เพราะว่าต้นไม้มันปลูกแล้วมันบ่ใหญ่เลยนะครับผม อันแรกเลยนะครับผม อันที่สองนะครับผม เฮาหรือว่าตัวเฮานี่ อายุเฮาก็สิหลายขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากที่เคยหาเงินได้นะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ต้องกลับมาบ้านคือเก่านะครับ นกน้อยกลับคืนรังนะครับผม ต้องบอกว่านกน้อยต้องคืนรังนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ เฮามีพื้นที่ของเฮาอยู่แล้วนะครับผม เฮาก็ต้องมาบริหารจัดการนะครับ ให้มันเป็นแหล่งที่อยู่ก็ได้นะครับ ให้เป็นแหล่งอาหารของเฮาในอนาคตก็ได้นะครับ แหล่งพักผ่อนหย่อนใจก็ได้นะครับ สำหรับเคนตา บ่ต้องเฮ็ดหลายนะครับ อย่างเคนตาแนะนำนะครับ เคนตานี่เฮ็ดไปทั้งหมดนะครับผม นี่ตอนนี้จนถึงสุดนู่นเลยนะครับ ฮิมพุ้นไอ้ป่าทึบๆนะครับผม เคนตาเฮ็ดทั้งหมด 10 ไร่นะครับ เพราะว่า 10 ไร่นี่ ทั้งหมด 9 ปีนะครับผม ต้องบอกว่า 9 ปี 10 ไร่นะครับผม บ่แม่นว่าปีเดียว 10 ไร่นะครับผม 9 ปี 10 ไร่ เริ่มทำจากสวนที่เป็นสวนก่อนนะครับ แล้วก็มาตรงสระนะครับ พอตรงสระแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ จากฮิมพุ้นล่ะครับผม ป่าทึบๆขึ้นมานะครับ ปลูกหมากพร้าวนะครับ ปลูกต้นสัก ต้นกล้วยนะครับ ปลูกมาเรื่อยๆนะครับผม นั่นล่ะคือวิธีแก้ไขนะครับ ปลูกทุกอย่างนะครับ นี่ให้เห็นเลยนะครับผมว่าปลูกทุกอย่างนะครับ สำหรับของเคนตะนะครับ อันนี้คือจากคนที่นะครับ ตอนแรกเมื่อย ต้องถามหลายๆคนบอกว่า โอ้ย ข่อยคือเมื่อยแท้นะครับ เมื่อยอีหลีนะครับ ไม่มีอะไรที่เราทำแล้วเราไม่เหนื่อยนะครับ ถ้าสมมุติว่า เอ้า ถ้าสมมุติเฮาไปเฮ็ดงานโรงงานนะครับ ถ้าทำงานโรงงาน เฮาเป็นลูกจ้างเขา ก็เมื่อยคือเก่านะครับ คุณต้องตื่นตั้งแต่ตี 5 ถ้าทำโอทีอย่างต่ำเลยถึง 2 ทุ่มนะครับ ทุกวันนะ หยุดวันอาทิตย์หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วแต่บริษัท นี่อันหนึ่งเนี่ย เจ้าเตรียมพร้อมที่สิเฮ็ดจั่งซั้นทุกมื้อทุกมื้อได้บ่ นี่ต้องถามเจ้าของนะครับ สองนะครับผม อายุเฮาก็เพิ่มขึ้นทุกมื้อทุกมื้อนะครับ เรี่ยวแรงก็ลดลง การหาเงินของเราก็จะลดลงด้วย ถ้าคนคนนั้นไม่มีธุรกิจหรืออะไรที่สามารถคิดต่อได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของการเฮ็ดโคกหนองนานะครับผม ดังนั้นนะครับ เคนตาคิดว่าผู้ใดที่ขุดโคกหนองนาแล้วนะครับ ลองเริ่มไปปลูกเบิ่งนะครับผม ปลูกจั่งใดนะครับ บ่ต้องเอาแรกๆ คืออย่าฟ้าวยึดเป็นอาชีพเถาะ เอ้า ต้องบอกว่าจั่งซั้น สำหรับคนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ เพราะว่าหยัง บางคนแบบว่า โอ้ย สิเอารายได้มาจากไส อย่าเพิ่งยึดเป็นอาชีพช่วงแรกๆ นะ ประมาณปีแรกนะครับผม ปลูกซะก่อน ให้มันสีใหญ่ๆ ก่อน ให้ต้นนี้ครับ คือต้นกล้วยนี่ อ้าว บัดนี้เริ่มเฮ็ดดีๆ นะครับ ค่อยๆ เฮ็ดมานะครับ เฮ็ดมาเรื่อยๆ นะครับผม บัดนี้รายได้มันก็สิเพิ่มมาเองนะครับ ค่อยๆ เพิ่มมานะครับ ปลูกจากปลูกกล้วยกับปลูกมะเขือพวง ปลูกข่า ปลูกตะไคร้ ปลูกใบมะกรูดไปเรื่อยๆ นะครับ สำหรับของเคนตาสิปลูกจั่งซี้นะครับผม ตอนแรกก็บ่มีรายได้คือว่านะครับ พอหลังๆ มา <laughs> มันหลายนะครับ ต้นไม้อย่างที่เห็นนะครับ มันหลากหลายมาก มีฮอดต้นไอ้นี่ ไอ้ต้นหางนกยูงก็มีนะครับผม จะสังเกตเห็นว่านะครับ ต้นหางนกยูงก็มีนะครับผม ดังนั้นนะครับผม โคกหนองนานะครับ ที่เป็นปัญหาอยู่นะครับว่า โอ้ย อย่าหาทำโคกหนองนา เพราะว่าซี้นะครับผม เคนตาก็เลยคิดว่า ต้องมองมุมกลับนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดไว้นะครับ มันก็เป็นของของเฮานะครับ เป็นธุรกิจของตัวเอง ถ้าถามว่าเป็นธุรกิจก็ต้องบอกว่าธุรกิจที่แบบว่ามันสิให้ผลผลิตตลอดนะครับผม ถ้าสมมุติว่ามันเจริญเติบโตงอกงามแล้ว เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ได้ มันก็เหมือนกับหลายๆ อาชีพนะครับ บ่มีอาชีพใดที่มันสิบ่เมื่อยนะครับ เอาต้องถามก่อนนะครับผมว่าอาชีพไหนบ้างที่ไม่เหนื่อย เหนื่อยทุกอาชีพนะครับ แต่เขาก็ต้องมีความอดทนนะครับ มีความสู้นะครับ ต้องสู้ แล้วก็ต้องรักในอาชีพของตัวเอง นี่ได๋สำคัญนะครับ ต้องรักในอาชีพของตัวเองนะครับผม ไผเว้าหยังเขาก็เฮ็ดนะครับผม สิไปขายลูกชิ้น เฮาสิไปขายคือเขานะครับ ก็ได้นะครับ แต่ถามว่าสิรวยคือเขาบ่นะครับ บ่รวยก็มีนะครับ รวยก็มีนะครับ อันนี้ก็คือกันนะครับ เฮ็ดโคกหนองนาก็เหมือนกันนะครับผม มีผู้สำเร็จ มีผู้บ่สำเร็จ มันก็ขึ้นอยู่กับความอดทน ความพยายาม ความรู้พื้นฐานความรู้ แล้วก็การดัดแปลงนำมาใช้นะครับ ส่วนต้นทุนก็สำคัญอีกประการหนึ่ง แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด ต้องบอกว่าจั่งซั้นนะครับผม มันบ่แม่นว่าเป็นบ่มีต้นทุนแล้วสิเฮ็ดบ่ได้นะครับผม อันนี้ก็ต้องบอกว่า ขุดไปแล้วโคกหนองนา เฮาก็ต้องปรับวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยนะครับผม เคนตะแนะนำจั่งซี้ เอา ปลูกต้นหยังที่มันนานตายแน่ นี่ ต้นบักม่วงนี่ เอา ปลูกเข้าไป ต้นมะม่วงนี่ก็ต้องเลือกพันธุ์นะครับ เอา ปลูกมะม่วงหยัง มะม่วงเบาจั่งซี้ เอา ซื้อมาปลูกลองเบิ่งจักสอง สาม สี่ ห้าต้น มะม่วงเบานี่เขากินดิบแม่นบ่ แล้วราคาแพงนำเลยครับเนาะ เขาเอาไปเฮ็ดจิ้มน้ำปลาหวานนี่ นี่ เฮาต้องคิดแตกต่าง ความคิดต้องแตกต่างด้วยนะครับผม สอง มะม่วงที่อร่อย มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองจั่งซี้ อ่ะ มะม่วงอกล่องนี่ นี่ เห็นบ่ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นนะครับ รสชาติมันดีนะครับ มันไม่มี เป็นหยังก็เป็นเส้นเห็นไหมครับ เนื้อมันเนียน นี่ คือตัวนี้นะครับผม มันก็สิเป็นข้อแตกต่างนะครับ ให้กับคนที่เฮ็ดโคกหนองนาได้นะครับผม นี่ละครับผม คือสิ่งที่เฮาควรคิดนะครับผม ควรคิดแล้วก็ควรเฮ็ด เพราะว่าเฮามีพื้นที่เป็นของเจ้าของเนาะครับเนาะ เป็นหยังเฮาสิมาปล่อยให้มันรกร้าง แล้วก็บอกว่าเฮาสิไปเฮ็ดอาชีพอื่น อ่ะ สำหรับผู้ใดที่ไปเฮ็ดอาชีพอื่นนะครับผม ก็สามารถเฮ็ดได้ถ้ามักนะครับผม เฮ็ดอาชีพใดก็ดีหมดล่ะครับผม แต่นะครับผม ถามว่าคิดว่ามันจะรวยไหม อันนี้ก็ตอบบ่ได้เด้ครับผม ว่าเฮาสิไปเฮ็ดอย่างอื่นแล้วมันสิรวยบ่ เฮาก็ตอบบ่ได้นะครับ เพราะว่าขอบเขตของคำว่ารวยมันไม่เท่ากันนะครับ แต่ในมุมมองของเคนตานี่ เคนตาคิดว่านะครับผม ถ้าเราทำโคกหนองนานี่ ถ้าเฮ็ดได้เด้ มันก็สิเป็นการดีนะครับ เป็นการดี มันก็สิเฮ็ดให้เฮา หนึ่ง สืบทอดไปนี่ ปลูกต้นไม้ต้นใหญ่แล้วนะครับผม ลูกหลานเฮาในอนาคตนี่บ่ต้องเฮ็ดอีกนะครับ ถ้าเราให้มันจบในรุ่นเฮา หมายถึงว่าจบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ทำนะ จบนี้หมายถึงว่าทำปลูกได้ทุกอย่างเลยนี่นะครับผม ลูกหลานเฮานะครับผม ถ้าจะไปทำอาชีพอะไรก็ไปได้ เพราะว่ามันใหญ่แล้วเนาะ กลับมาก็ยังคือเก่า ขายได้คือเก่า เอา จ้างคนดูแล ถ้าสมมุติว่าลูกหลานอยากไปเป็นหมอพยาบาล หรือไม่วิศวกร ไม่หยังก็แล้วแต่ที่เขามักนะครับผม กลับมาต้นไม้มันก็ยืนคือเก่านะครับ เพียงแค่เราดูแลมันบ้างนะครับ ก็คือให้คนมา จ้างคนมาตัดหญ้านะครับผม ให้ปุ๋ยใส่น้ำแน่นะครับ จ้างคนนะครับ แล้วก็ขายผลผลิตไป อันนี้ก็คือวิธีหนึ่งที่จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้สำหรับของเคนตาคิดนะครับ แนวทางที่เคนตาคิดนะครับ อันนี้ แล้วที่นี่นะครับผม ถ้าเกิดวิกฤตในชีวิต อันนี้ข้อสำคัญเด้ ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเรียบร้อยแล้วละนี่ ถ้าสมมุติว่าลูกหลานเฮาไปเฮ็ดหยังก็อย่า ไปเฮ็ดธุรกิจ หรือว่าไปเกิดวิกฤตในชีวิตทางด้านการเงินนะครับ เขากลับมานะครับ เขาก็มีแนวอยู่แนวกิน บ่มีเงินจักบาทก็มีอยู่แนวกินนะครับ กลับมาบ้านเจ้าของมีไร่หนึ่ง 2 ไร่ 3 ไร่ก็แล้วแต่ที่ของไผของมันเนาะ แล้วก็ขยับขยายกันออกไปนะครับผม พอมาอยู่แล้วนะครับ พอเกิดวิกฤต บ่ว่าสิเป็นทั้งโรคภัยคือเฮาพ้อนั่นล่ะครับ โควิดจั่งซี้ มันเป็นที่ของเจ้าของนะครับ มีอยู่มีกินนะครับ มีทุกอย่างแล้วนะครับ ต้องปลูกทุกอย่างนะครับ ที่เป็นของกินนะครับ บ่ว่าตะไคร้ใบมะกรูด เริ่มตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานพู้นล่ะนะครับผม ในการที่เฮาสิเฮ็ดไว้ให้ลูกหลานนะครับผม หรือนะครับ แม้กระทั่งนะครับ ถ้าเฮาปลูกใหญ่แล้วนะครับผม เฮาเจ็บป่วย หรือเขาเอิ้นสุขภาพเฮา เฮาก็บ่รู้ว่าเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าในอนาคตนะครับผม เฮาก็สามารถขายได้นะครับ หรือว่าเฮาเฒ่าแล้ว เฮาก็สามารถจ้างคนไปขึ้น อย่างลำไยนี่ เอาไปขึ้นเก็บลำไยนี่ จ้างคนไปขึ้น แต่เฮาเพียงแค่นะครับ เป็นผู้บริหารจัดการนะครับ เพราะหน้ามะขามเทศนะครับผม ก็ขายมะขามเทศ ก็ให้คนสอยไปนะครับ จ้างคนเก็บแล้วก็เอาไปขายนะครับ ได้ ถ้าสมมุติ 100 หนึ่ง ได้ 50% หรือว่า 60% 70% ก็แล้วแต่เฮาบริหาร แม่นบ่ครับ ส่วนอันนั้นก็ให้เป็นค่าจ้างไป นี่ มันสิดีแบบนี้นะครับผม เราต้องคิดดีๆ นะครับผม ในการที่เราจะล้มเลิกเนาะ ต้องบอกว่าจั่งซั้นเด้ สิล้มเลิกโคกหนองนา โอ้ย คือเมื่อยแท้จั่งซี้นะครับผม สำหรับบางคน แต่ถามว่ามันเมื่อย มันเมื่อยอีหลีนะครับ คือกันกับนักฟุตบอลนะครับ เห็นโรนัลโดบ่ โรนัลโด เฮาเห็นเขาสำเร็จ แค่เขาสำเร็จ แต่เฮาบ่เห็นเขาซ้อมเด้ ว่าไอ้เพิ่นน่ะซ้อมกว่าสิเก่งเท่านั้นน่ะ ต้องซ้อมหนักขนาดใด ต้องซ้อมทุกเช้าทุกแลง มื้อหนึ่งมื้อละจักชั่วโมง นี่ อันนี้ก็คือกันนะครับผม ดังนั้นนะครับผม ผมจึงฝากไว้นะครับ สำหรับผู้ใดนะครับ ที่นะครับผม มีพื้นที่เป็นของเจ้าของนะครับผม ได้ขุดสระไปแล้ว จกสระไปแล้วนะครับ ก็นำกลับมาบริหารนะครับ ให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับผม เคนตาว่า คิดว่าเฮาก็เปลี่ยนวิกฤตตัวนี้ละ เปลี่ยนปัญหาที่เฮาพ้อว่า โอ้ย มันเป็นหยังคือบ่สำเร็จนี่ ให้มันดีขึ้นนะครับผม ที่แน่ๆ ก็คือต้องใส่ใจนะครับ การเฮ็ดเกษตรนี่ขาดบ่ได้เลยนะครับ คือหนึ่งต้องใส่ใจนะครับผม มีความอดทนนะครับ แล้วก็ต้องมีความรู้ในระดับหนึ่งเด้ ในการเฮ็ดเกษตรบ่แม่นว่าบ่ได้ใช้ความรู้เด้ครับผม ต้องใช้ความรู้ด้วยในการทำเกษตรนะครับผม ถ้าเฮาบ่มีความรู้แล้ว บางคนบอกว่าแล้วต้องเฮ็ดจั่งใด บ่แม่นว่าต้องไปฮู้ฮอดว่ามีฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ถ้าแร่ธาตุจนครบ มันบ่แม่นนะครับผม เราต้องมีความรู้ว่าปลูกพืชตัวนี้ มันดีแบบใด มันให้ผลผลิตแบบใด แล้วมันปลูกขึ้นบ่ อย่างทุเรียนนี่เคนตะสิบ่เอามาปลูกเลยเด้ ไม่ปลูกเลยนะครับ ทุเรียนนี้ไม่ปลูกเลยในพื้นที่ของเคนตะ เพราะว่ามันไม่ขึ้น เพราะว่าเคนตะเบิ่งสภาพดินแล้วมันบ่ขึ้น ดินมันบ่งามนี่ครับ เห็นบ่ ดินมันเป็นดินจั่งซี้นะครับผม มันก็มีทั้งงาม มีทั้งบ่งามนะครับ ดังนั้นนะครับผม เฮานะครับควรทำไว้นะครับ ต้องหาทำนะครับผม ต้องหาทำนะครับผม สำหรับโคกหนองนานะครับผม อ่ะ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับ FC ผู้ใดนะครับที่ท้อแล้วนะครับผม ก็ลองนำมาพิจารณาตามที่เคนตะแนะนำไปนะครับ อันนี้ก็คือโคกหนองนาของเคนตะเองนะครับ 8 ปีนะครับ ภูมิใจหลายนะครับผม สำหรับ 8 ปี เพราะว่าขยายผู้ใด บ่แม่นน้อยๆเด้อครับผม ขยายนะครับผม ขยายไปหลายเลยนะครับผม สำหรับนะครับ โคกหนองนานะครับผม มีเมิดสู่อันสู่แนวแหละครับผม เอ้ยนะ มีบอกมีหวายนะครับผม มีลำหยอกลำไยนะครับ มีไม้ยืนตอกยืนต้นนะครับผม สำหรับต้นหมอกต้นไม้นะครับ พุ้นละ มีหมดสู่อันสู่แนวนะครับ ไผ่บงหวอกบงหวานนะครับผม ปลูกไว้นะครับผม ปลูกไว้เลยนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับ FC ผู้ใดนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ